บ้านกันเป็นรอบที่8 ล้าน เมื่อไหร่จะเสร็จ ติดตั้งเครื่องไฟฟ้า ที่บ้านกันนะครับ ช่างแอร์โฮมโปรนะครับพักกินข้าวก่อน อันนี้คือแอร์ของเรานะครับไม่กี่ตัว หมดนี่เลยนะทีมช่างนี่คือผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เราเชิญตัวมาจากดูไบ ไปดูข้างในบ้านถ้าดูด้วยตาแบบเผินๆก็สวยนะ เป็นไงบ้างครับพี่แบงค์ ไม่ร้อนนะแต่ผ้าม่านยังไม่มานะครับติดรางครับเพื่อนผู้รับเหมามาช่วยวิจารณ์แล้วก็ด่าให้นะครับว่าบ้านมันเป็นยังไงบ้าง ด่ายับขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่คือห้องนอนพี่หมอนะครับ เก็บงานเก็บงาน
มีสองอย่างที่เลือกเนาะ
ว่าห้องนี้ก็ใช้แค่ประมาณ2ตัวเป็น 60,000 แล้วก็ไอ้ 18,000 ก็ไปห้องนู้น โฮมโปรคันที่2นะครับน้ำร้อนนั่นไงเมกเนี่ย เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วพี่แบงค์เขาบอกว่า ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เขานะเขาจะไม่มาเนี่ยเราก็เลยอุตส่าห์สั่งเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดในบ้านเพื่อให้มันได้นอนคืนนี้แล้วมันก็หนีกลับเลยพรุ่งนี้ก็คือนอนคนเดียว งง จ่ายค่าเครื่องทำน้ำร้อนมา 80,000 บาทอากาศมันก็ดีนะเนี่ยตอน8 โมง 9 โมงเนี่ยเงียบสงบเลย ทีก็จะเที่ยงแล้ว กลุ่มช่างนี่ก็น่าเบื่อเนาะอีกก็เพิ่งคุยกับผู้รับเหมา นั่นนู่นนี่ปัญหาเยอะนี่อินเด็กมาแล้วนะ นี่เรามีทั้งช่างอินเด็ก ช่างโฮมโปร โอ้เย็นฉ่ำ นี่คือมาคุมงาน นี้6 โมงเย็นแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จแต่ มีตู้แล้วแล้วก็มีแอร์ เย็นฉ่ำมากเลย โซฟาน้องแม่บ้านที่เรา ทาบทามมาจากที่โรงแรมของเรานะครับให้มาทำความสะอาดวันที่2นะครับตอนนี้เป็นเวลา 7:50 น.นัดช่างมาติดผ้าม่านให้ลืมปิดไฟ
รางยาวมันขนลำบากด้วยติดแบบห้อย
อ๋อครับ เดี๋ยวเราติดผ้าม่านกันนะครับนี่วิว น้ำไม่ใส ให้ช่างปั๊มน้ำมาดูใหม่ วันนี้มีม่านแล้วนะครับกำลังรีดม่านกันอยู่ แต่สิ่งที่เจอคือ ม่านยาวดูสิทุกคนมันกวาดพื้นให้เราได้ด้วย ไปแก้ใหม่วันที่3แล้วคุมช่างทำบ้านใกล้เสร็จแล้วเจ๊หงมาด้วยตลอด